สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับสำหรับโรตารี่มือหนึ่งนะครับ เรามีพริตตี้สาวสวยนะครับ มาล้างทำความสะอาดโรตารี่นะครับ ก็หุ่นอาจอาจจะเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ว่าโรตารี่เราก็สวยสดใหม่ตลอดนะครับ อ่า อ่า เรามีทั้งของตาช้างนะครับ ตาช้างของใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นของสลันซ่านะครับ อ่า หรือว่าจะเป็นของค่ายสยามสโตล่านะครับนาซ่าฟาร์มเทคนะครับ มีครบเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงโรตารี่นะครับ หรือว่าผานพรวนยกร่องเทรลเลอร์นะครับ ที่ร้านเราสามารถผ่อนสามารถดาวน์ได้นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกขนาด หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ อย่างเช่นโรตารี่นะครับ เราก็วางดาวเริ่มต้นนะครับ ขนาดเมตรหกนะครับ วางดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเมตรแปดนะครับอ่ะอย่างสยามโรโตล่านี่เลยนะครับ ก็วางดาวเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาท หกพัน บาทก็แล้วแต่นะครับ สินเชื่อ แล้วแต่ที่เราไปเช็คนะครับ เครดิตว่า เราได้เท่าไหร่นะครับ เครดิตของแต่ละเคสก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับ ผ่อนผ่านสินเชื่อนะครับ ผ่อนผ่านสินเชื่ออนุมัติไวนะครับ ก็ เงื่อนไขก็คือลูกค้าแค่ไม่ติดเครดิตบูโรแค่เท่านั้นนะครับ ก็สามารถออกได้แล้วนะครับ ถือบัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับ สินค้านะครับที่ร้านเรามีอะไรบ้างนะครับ มาแนะนำเลยนะครับ ตั้งแต่ โรตารี่นะครับ ของค่ายสลันซ่าหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาจะอยู่เท่าไหร่นะพี่อันเมตรเมตรแปดเท่าไหร่นะ
เมตรแปดอยู่ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อ่าห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ เมตรหกตัวนี้
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
อ่าสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ มันมันสี่แปดห้านะที่จริงนะสี่สี่แปดห้านะครับ อ่าสี่แปดห้านะครับ แล้วก็โรตารี่ตาช้างนี่มีหลุดมาตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ของใหม่มือหนึ่งนะ จะอยู่ที่ห้าหมื่นสามนะครับ อ่ะโรตารี่เมตรหกสยามสโตล่าครับ รับประกันหนึ่งปีเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ อ่าโรตารี่เมตรแปดเมตรแปดนะครับ ของ เอส เอส อาร์ นะครับ หรือสยามสโตล่านะครับ อ่าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับห้าหมื่นห้าพันบาท มารับเองทุกตัวมีส่วนลดให้ตัวละพันนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสยามสโตล่ารุ่นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ห้าหมื่นหก นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับ ก็เปลี่ยนพวกฝาพวกอะไรมานิดหน่อยนะครับ อ่า ส่วนอีกหนึ่งค่ายนะครับโรตารี่ นาซ่านะครับ ตัวนี้แปดสิบเซนอยู่ที่สามหมื่นแปด เมตรหกนะครับ เมตรหกเมตรหกเมตรหกตรงนี้นะครับ เมตรหกจะอยู่ที่สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ ก็ที่จริงราคาปรับขึ้นแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ แต่ว่าเรายังยืนขายราคาเดิมอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ถ้ามารับเองจะไม่มีส่วนลดนะครับ ก็รวมส่งให้ฟรีเหมือนเดิม ส่วนเมตรแปดนะครับ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ อ่ะฟาร์มเทคมีทุกรุ่นทุกค่ายทุกขนาดนะครับ ก็ เมตรหกตัวตัวขายดีก่อนแล้วกันนะครับ เมตรหกตัวขายดีก็อยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวเมตรแปดนะครับ ตัวนี้สินค้าหมดนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ส่วนเมตรเก้าก็ยังอยู่ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เมตรเก้า หกหมื่นหนึ่งพัน สองเมตรนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท สองเมตรยี่สิบนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็สองเมตรสี่สิบอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ จะซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนก็ได้ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี โทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ อีกหนึ่งเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ